bếp thêm một gắn ơi gắn ơi gắn ơi ghi chữ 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 บอกว่าเด็กจะขยายปอดแล้หนังสือบอกเด็กจะขยายปอดแล้วก็ร้องสุดเสียงต้องปล่อยให้เขาเป็นกันครับก้มก้มกบเป็นท่าแ่ะ

go <laughs> cat dia dah nyah nyok ไม่ได้แม่แม่แมแมนอกอมงด้วยนะ